ใช้ไปเยอะแตกเห็นไหม แตกออกเลยนะครับสวัสดีครับโชคดีมีช่างนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดู วิธีการเปลี่ยนนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊ม3สูบของที่ร้านนะครับที่เราจำหน่ายอยู่นะครับตัวนี้ เป็นปั๊มพ่นยา3สูบนะครับราคาอยู่ 1,650 บาทนะครับ 1,650 บาทเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆว่า มันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างที่เราจะได้ไปนะครับในราคาที่ 1,650 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูอะไรบางส่วนที่ใช้อยู่ในตัวเครื่องนะครับว่ามันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงคุณภาพอยู่ประมาณไหนนะครับในราคาที่เรา ราคาขนาดนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ตัวที่ลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับก็คือเป็นงาน ตัวที่เขาซื้อเพิ่งซื้อมาแหละครับแล้วก็ความเสียหายมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันตัวนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องก่อนนะครับแกะกล่องตัวเนี้ยแล้วเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยครับ เรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้แกะเลยนะครับ แกะมาแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับเขาก็จะมีมาให้นะครับก็จะเป็นชุดสายดูดกับสายย้อนนะครับสายย้อนคืนถังนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปดูข้างนอกเนาะตัวนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้จาก กล่องนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกรองนะครับตัวกรอง นี่เป็นผู้เล่นะครับนี่แล้วก็สายน้ำดูดน้ำย้อนนะครับอย่างละเส้น อันนี้ก็จะเป็นปั๊มแบบมีหม้อลมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ในส่วนของขั้นตอนการใช้เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนไปเลยดีกว่านะตัวนี้นี่ครับรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง แกะตัวนี้ให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะดูพวกก้านสูบหรือว่าช่องว่ามันหนาหรือเปล่านะครับเหล็กหนาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลองแกะให้ดูเนาะดูตรงไอ้ปลอกสูบอะครับ มันค่อนข้างจะหนานะครับเห็นไหม ผมให้ดูทำไมผมถึงให้ดูตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เสียกันครับนี่ครับนี่ปลอกสูบของผมค่อนข้างจะหนานะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เสียกันครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ที่ลูกค้าเอามาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูที่เมื่อกี้ให้ผมส่องให้ดูช่องใช่ไหมนี่ครับตัวนี้มันค่อนข้างจะบางเห็นไหมพอมันบางแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ พอใช้ไปเยอะแตกเห็นไหม แตกออกเลยนะครับ หัก ถ้าเราเลือกอะเราควรเลือกไอตัวที่มันมีความมันวาวเพราะว่า มันสื่อถึงอะไรได้ใช่ไหมครับเพราะว่าพอมันมีความมันไม่มีรูพุนอากาศแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าการอัดแน่นของตัวเนื้อโลหะมันดีกว่าความแข็งแรงดีกว่านะครับก็คิดง่ายๆก็คือถ้ามันมีรูพรุนเข้าไป ในสิ่งของอะไรเงี้ยความเปราะบางมันก็ง่ายกว่านะครับเนี่ยซึ่งตัวนี้ ลองมาดูตัวนี้นะครับเห็นไหม ดูเนื้อของโลหะนะครับ มันจะมีความมันวาวความแน่นนะครับ เนี่ยรูอากาศแทบจะไม่มีเลยครับมันก็ ความแข็งแรงมันก็เยอะกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวมาเทียบดูกันใกล้ๆนะครับระหว่าง เนื้องาน2ชิ้นนี้นะครับ ตัวฝั่งขวามือของผมเนี่ย เนื้อมันจะเนียนกว่าแล้วตัวเนี้ยเห็นไหมฟองมันมีรูอากาศรูอะไรเงี้ย ก็ความแข็งแรงก็จะน้อยกว่านะครับก็เวลาเลือกซื้อปั๊มหรือเลือกซื้ออะไรเงี้ย เครื่องตัดหญ้าหรือปั๊มเงี้ยครับเราตัวแข็งเครื่องหรือเสื้อสูบอะไรพวกเนี้ยเราควรเลือกดูนะครับที่เสื้อมันมีความมันแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้ก็ มันก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยทนนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราไปลองเครื่องกันแต่ว่าก่อนลองอย่าลืมนะครับสำคัญนะครับตัวนี้เติมน้ำมันด้วยนะครับเพราะเขาไม่ได้ให้น้ำมันมานะครับน้ำมันพวกน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ซื้อไปแล้วน้ำไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้มันไม่สนิทนะครับไม่สนิทกับตรงนี้ พออากาศเข้าได้นะครับมันก็จะดูดแต่อากาศนะครับมันจะไม่ดูดน้ำนะครับเนี่ยทีนี้ปัญหาก็คือน้ำจะไม่ขึ้นนะครับ ขั้นตอนการใส่ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับเอาโอลิงใส่เข้าไปในนี้เลยครับ เนี่ยครับเรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเราก็ไขเข้าไปตรงนี้ครับไขให้แน่นเลยครับตัวนี้จะขยับไม่ได้นะครับก็คือแน่นละตัวนี้นะครับขั้นตอนการใช้ก็คือเกิดว่าเวลาเรายังไม่ได้เปิดตัวนี้นะครับติดเครื่องตอนแรกนะครับบางคนยังไม่ได้ใช้ ตัวนี้เนาะ ยังไม่ได้เปิดครับติดเครื่องอยู่ครับ ยกฝั่งนี้ขึ้นมานะครับน้ำมันก็จะออกมาตรงนี้หมดเลยนะครับแรงดันมันก็จะดันน้ำออกมาตรงนี้เพราะว่าตรงก๊อกเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดใช้นะครับ แล้วทีนี้พอเราจะใช้เราก็เปิดก๊อกตรงนี้นะครับ ปั๊บนี่ครับมันก็จะพุ่งออกนู่นเราก็ปิดตัวนี้ นะครับพอปิดเราต้องการแรงดันให้มันเยอะให้มันออกตรงนี้เยอะเราก็หมุนตรงนี้เข้ามานะครับหมุนเข้ามาแล้วก็น้ำมันก็จะออกเนี่ยตรงก๊อกเนี่ยครับแต่ถ้าเราเปิด2ก๊อกเราก็จะต้องปรับแรงดันตัวนี้ให้ลงเยอะหน่อยนะครับเพื่อที่จะมีแรงดันออกตรง2ก๊อกตรงนี้ได้เยอะขึ้นนะครับเนี่ยครับหลักการง่ายๆครับในการทำงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกจวัดแรงดันนะครับก็คือให้อยู่ระหว่างสีเหลืองเนี่ยครับจะมีสีเหลืองนะครับเนี่ยครับสีเหลืองๆตรงนี้มันเนี่ยถ้าเกินมาสีแดงเนี่ย ก็คืออันตรายแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีความเสียหายเกิดขึ้นกับปั๊มหรือว่าหม้อลมแรงดันซีลอะไรเงี้ยจะมีปัญหานะครับก็คือพยายามอย่าให้เกิน สีเหลืองนะครับอยู่กึ่งๆนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ในส่วนของปั๊มหม้อลมที่ผมชอบนะครับก็คือตัวนี้ครับ เวลาน้ำเราหมดถังใช่ไหมถังยาเราจะไปเอาน้ำใหม่นะครับเราไม่ต้องไปหิ้วครับแล้วก็ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ปิดก๊อกเลยนี่นะครับยกตัวนี้ขึ้น น้ำตัวนี้มันจะออกตรงนี้หมดเลยนะครับพอออกเราก็สามารถเอาไปใส่ถังน้ำยาเรานะครับถังน้ำยาหรือว่า ถังที่เราจะใช้ผสมยานะครับก็คือตัวนี้ จะทุ่นเวลาในการที่เราจะต้องไปขนน้ำมาใส่ถังนะครับ ก็คือต่อตรงนี้ใส่ถังไปเลยนะครับ น้ำก็จะขึ้นออกตรงนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราปิดหมดแล้วก๊อกนะครับ มันก็จะดูดน้ำขึ้นมานะครับ ก็ประหยัดพลังงานในการหาน้ำของเราครับ นี่คือข้อดีของปั๊ม แบบนี้นะครับ ปั๊มที่มีหม้อลมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ตัวนี้ผมปิดก๊อกเรียบร้อยนะเนี่ยครับปิดแล้ว2ตัวนะครับ ปิดก๊อกแล้วแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยยกขึ้นคนเห็นไหมน้ำมันจะออกมาที่สายนี้นะครับ เนี่ยตัวสายนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็สามารถเอาสายตัวเนี้ยไปใส่ในถังผสมน้ำยาอะไรของเราได้นะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ ในส่วนของปั๊มตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับใช้งานได้เลยนะครับ โอเคเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจอะไรหรือว่าสินค้าตัวไหนที่เกี่ยวกับการซ่อมปั๊มตัวนี้หรือว่าตัวนี้ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ข้างบนเนี่ยครับ โอเคครับในส่วนของวันนี้สวัสดีครับผม